พี่น้องขาค่อยจะกินข้าวกับอะไร ลูกบอกเขามาตอนเย็น นี่ ย่าอ่า ดอกแคยังเหลือ น้ำพริกกะปิเหลือ เอ้ย ยากหยังนะคะ อืม กรอบๆ กินหนีไม่รอคุณลูก ดีกว่าจ้า มื้อแลงบ่กินข้าวเด้อ ค่อยกินข้าวบ่ายข้าวบ่าย ข้าวแลงคำกินบ่ได้โอ้ย แค่นี้กะตุยพอแห้งพี่น้องขาตักข้าวแล้วผักสลัด อืม เดี๋ยวผักชี อืม โอ้ย นี่ อันนี้ถึงไข่น้อย ผักเยอะ ออกมาสวยงามค่ะ อุ้ย เอาเหมาเลยวันนี้เหมาเลยเอาแบบกรอบๆ ไม่รอคุณลูกนะคะ นางก็ชอบนะเนี่ยต้องไปล็อกเก็บละ พร้อมเสิร์ฟจ้า น้ำพริกกะปิถ้วยเก่าบีบมะนาวเพิ่ม ข้าวนิด แซ่บแล้ว